ความพยายามที่จะเจรจาให้ฮามาสปล่อยตัวประกันยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับคุณผู้ชมครับแล้วกลุ่มฮามาสเองก็ได้ยื่นข้อเสนอปล่อยตัวประกันทั้งหมดที่อยู่ในฉนวนกาซาแต่การจะปล่อยตัวประกันต้องยื่นหมูยื่นแมวฮามาสปล่อยตัวประกันทั้งหมดก็ได้แต่อิสราเอลต้องปล่อยตัวนักโทษปาเลสไตน์ทั้งหมดเช่นกัน เนี่ยการยื่นข้อเสนอไปแบบนี้ทำท่าจะยากนะครับคำแถลงการที่ปรากฏบนเว็บไซต์ของกลุ่มฮามาสบอกว่าพร้อมสำหรับข้อตกลงแลกเปลี่ยนตัวประกันและก็ถือว่าเป็นการแสดงท่าทีครั้งแรกของแกนนำฮามาสก็ว่าได้ ส่วนท่าทีของอิสราเอลอย่างเบนจามิน เนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีอิสราเอลบอกว่าข้อเสนอนี้ มีการเอาไปพูดคุยหารือในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีสงครามของอิสราเอลแล้วแต่ยังไม่ได้ข้อสรุปบอกรายละเอียดไม่ได้ครับ เรื่องความปลอดภัยของตัวประกันเป็นเรื่องที่หลายฝ่ายกังวลเพราะตอนนี้อิสราเอลเพิ่มความเข้มงวดเพิ่มความเข้มข้นในการเปิดปฏิบัติการทางอากาศคู่กับทางภาคพื้นดินโจมตีมันสองด้านเลยทั้งทางบกแล้วก็ทางอากาศนะฮะเพราะฉะนั้นมันมีการประท้วงหน้ากระทรวงกลาโหมอิสราเอลบอกจะทำอะไรเนี่ยนึกถึงตัวประกันด้วยนะ
ค่ะ
ไปถล่มเขาเยอะๆเนี่ยไอ้บางลูกเนี่ยมันก็ไปโดนตัวประกันตายไปก็มีนะครับซึ่งนายกของทางอิสราเอลได้ไปเจอกับครอบครัวของคนที่ถูกจับเป็นตัวประกันก็ยืนยันว่าการเอาชนะฮามาส กับการพาตัวประกันกลับบ้านสองเรื่องนี้มันไปด้วยกันได้ยิ่งโจมตีมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งนำตัวประกันกลับบ้านได้มากทีนี้การโจมตีของทางอิสราเอลเนี่ยทำให้กาตาร์ที่ตอนนี้รับหน้าที่เป็นคนกลางในการเจรจากับกลุ่มฮามาส กาตาร์บอกยากนะถ้าเกิดว่าอิสราเอลยังโจมตีหนักขนาดนี้เนี่ยมันทำให้ความพยายามในการเจรจาปล่อยตัวประกันมันซับซ้อนมากขึ้นและมันยากมากขึ้นนะครับขณะเดียวกันเรื่องของการส่งของไปช่วยเหลือคนที่อยู่ในกาซาคุณผู้ชมปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยมันกลายเป็นว่าสิ่งของช่วยเหลือที่ส่งเข้าไปมีชาวปาเลสไตน์จำนวนมากครับบุกเข้าไปในโกดังที่เก็บของและปล้นสะดม
อืม
มันเป็นสัญชาตญาณของการเอาตัวรอดอ่ะ
ค่ะ
เขารอไม่ไหวแล้วไงเขารอข้างนอกไม่ไหวแล้วไอ้อาหารเวชภัณฑ์ยาข้าวของเครื่องใช้ปล้นเลยแล้วกันเนี่ยทำให้ไอ้พวกของต่างๆที่เก็บไว้ค่อยๆทยอยแจกตอนนี้ไม่เหลือแล้วเหมือนกันความสงบเรียบร้อยเริ่มทลายลงแล้วนะครับตอนนี้อยู่กันค่อนข้างที่จะหวาดกลัว รองเลขา UN บอกว่าตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วเนี่ย ความช่วยเหลือแทบจะไม่ได้มีเข้าไปในกาซาเลยเพราะการโจมตีของอิสราเอลก็รุนแรงมากขึ้น ก็มีข้อเรียกร้องให้อิสราเอล ยอมที่จะเปิดทาง ยอมหยุดยิงก่อนแล้วก็เปิดทางให้มีการขนของเข้าไปช่วยบรรดาผู้ที่ติดอยู่ในกาซานะครับคุณผู้ชมทีนี้ท่าทางจะไม่ยอมหยุดยิงง่ายๆนะครับท่าทีล่าสุดของผู้นำอิสราเอลประกาศผ่านทางโทรทัศน์ว่าการโจมตีระลอกใหม่เป็นจุดเริ่มต้นขั้นที่2ของสงครามระหว่างอิสราเอลกับฮามาสมันไปเฟส2แล้วคุณผู้ชมครับเฟส2นี่ก็แสดงว่าเดี๋ยวจะมีการรุกเข้าไปในพื้นที่
ค่ะ
มากขึ้นขยายวงกว้างมากขึ้น แล้วมันต้องใช้เวลาค่อนข้างยาวนานและเป็นไปอย่างยากลำบากอิสราเอลยืนยันว่าจะทำลายศัตรูทั้งบนดิน และใต้ดิน
อืม
เพราะว่าพื้นใต้ดินที่กาซาเป็นอุโมงค์โยงใยเหมือนเครือข่ายใยแมงมุม
ค่ะ
เป็นที่ซ่อนตัวเป็นที่ซ่องสุมเป็นที่เก็บอาหารอะไรต่างๆเสบียงนะฮะของกลุ่มฮามาสและเป็นที่เก็บตัวประกันด้วยนี่แหละทำให้จนถึงวันนี้ อิสราเอลเนี่ยถึงแม้พยายามส่งสายเข้าไปเพื่อจะสืบหาว่าตัวประกันอยู่ไหนจะได้ไปช่วยได้ถูกก็ยังไม่เจอนะฮะ
ครับ
ไออุโมงค์ใต้ดินที่อยู่ในกาซาเนี่ยมันยาวเหยียดมากหาไม่เจอสักทีคุณผู้ชมแล้วตอนนี้เนี่ยการทิ้งระเบิดของอิสราเอลเนี่ยโจมตีไปแล้ว450แห่งหลุมหลบภัยต่างๆก็ตกเป็นเป้าหมายในการโจมตีด้วยนะครับคุณผู้ชมครับทีนี้เนี่ยทางพอการโจมตีเยอะๆแบบนี้ระบบการสื่อสารอินเทอร์เน็ตโทรศัพท์มือถือในพื้นที่มันใช้ไม่ได้มันล่มหมดเลยแต่ว่าล่าสุดเนี่ยสามารถที่จะกลับมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งแล้วเอาขอให้ตัวประกันทุกคนรวมถึงคนไทยปลอดภัยนะครับกับเหตุการณ์ที่นั่น
ครับ